สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้ก็คือ มาเก็บ รายละเอียดคือมาขัดหลวงปู่พระเจ้าจักรพรรดิเนาะครับสององค์ อยู่ ละโรงจอดรถของเพิ่นเนาะอยู่หม่องหอสันหม่องศาลาหอสันของเพิ่น ครับเพิ่นก็สันเขาอยู่นี่เนาะยามมื้อเช้า ศาลาใหญ่เนาะครับ ทางใต้ก็คือพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่องเนาะครับ ก็ขัด แล้วแล้วก็ ขึ้นมาแต่ง พระพุทธเจ้า จักรพรรดิสององค์เนาะ ตกแต่งเก็บรายละเอียด รอยมดรอยแมงแล้วก็ขัดเนาะครับ ส้มสมหนาของเพิ่นเนาะ ครับช่วงนี้ก็มีตัวเด็ดมาฝากคือเก่านะครับจากพยวันฝันเนาะพยวันเพิ่นฝันแต่ว่าเพิ่นว่ามื้ออื่นจังเอาสูตรของเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดสูตรเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นให้แต่ความฝัน สูตรของเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเขาอยู่ซุงวดละ แต่อันนี้เป็นความฝันเนาะเพิ่นได้สามหาง ความฝันของเพิ่น เพิ่นได้สามตัวเนาะ เดี๋ยวมาให้ท่านผู้ชม มาลุ้นนำกันเนาะ มื้อนี้ที่พาท่านผู้ชม ขัด พระพุทธเจ้าจักรพรรดิเนาะ ครับก็คัดไปแน่เนาะครับคัดแต่กับว่าทันได้แล้วเนาะ ก็เหลือบ่หลายครับเหลือบ่หลายจักหน่อยก็แล้วเนาะ แล้วแล้วก็สิลงไป ขัดองค์ทั้งใต้พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเคียงเนาะครับ ยังอยู่องค์หนึ่ง ยังอยู่องค์หนึ่งว่าท่านได้แล้วเนาะ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่อง คือคัดแล้วแล้วก็คือที่ได้ย้ายไป ทางอื่นซะกันเนาะมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นก็จะได้กลับแล้ว แล้วจากวัดภูกระโดนไปแล้วก็ที่ได้ไปทางอื่นยังอยู่เจ็ดหม่องเนาะครับที่ได้ไป ช่วงนี้ก็คือคัด กระดาษทรายคัด ถ่ายพันธะสีเอาเองเนาะครับใส่พันธะสีเอาเอง อยู่ทางใต้เพิ่นก็ทาสีเอาเองเนาะครับ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลก ทรงเครื่องแล้วก็ พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าปางสะดุ้งม่านกับปางประทานพรนะครับเพิ่นทาสีเอาเอง แอดก็แค่มีแต่ปั้น ปั้นให้แล้วก็ทาขัดให้เนาะปั้นแล้วก็ขัดให้ ช่วงนี้ก็สิ พาท่านผู้ชม ลงไปทางใต้อีกเทื่อนึงเนาะลงไปทางใต้หาพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่องยังอยู่องค์หนึ่งครับขัดว่าท่านได้แล้ว ช่วงนี้ก็ค่ำแล้วครับ หาขัดบ่แล้วมื้อนี้ก็มื้ออื่นเนาะมื้อเช้าก็คงจะแล้วแต่เช้าอยู่ ขัดแล้วแล้วก็จะได้กลับบ้าน กลับกลับบ้านพักผ่อนซะก่อนเนาะ พักผ่อนแล้วจังสิย้ายไปทาง วัดที่เพิ่นเข้าคิวไว้ ครับ มื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาชม พระพุทธเจ้า จักรพรรดิเนาะ องค์น้อยๆงามๆครับองค์น้อยๆเฮ็ดตกออกอยู่ ทรงเครื่องเพิ่นเพิ่นทรงเครื่องเนาะเครื่องประดับเพิ่นหลาย นี่ก็คือศาลาเพิ่นเนาะศาลาใหญ่ ทางในงามๆครับเพิ่นวาดรูปวาดหยังเนาะ ทางด้านนี้ก็หอสันครับ ทางด้านพูนก็คือญาติโยมเพิ่นกินข้าวเนาะทางนี้คือหอฉันของอาจารย์ ทางในสามสี่ห้าห้องก็คือห้องเก็บของเพิ่น ห้องเก็บของมีอยู่หกอ่ามีอยู่สิบห้องทางในเนาะ เป็นสิบห้อง ทางพูนก็ เป็นกุฏแม่ชีเป็นกุฏแม่ชีเนาะ นี่ก็คือพระพุทธเจ้า จักรพรรดิเนาะ ขัดให้เพิ่นแล้วว่าหันเนาะขัดให้เพิ่นแล้วก็ ตกแต่ง ปูนก็ยังเป็นดำๆอยู่เนาะครับ เพราะว่ามันซุ่มอยู่ ขัดแล้วแล้วเพิ่นก็ทาสีเองแอดก็สิได้กลับบ้าน กลับมื้ออื่นนี่ล่ะเพราะว่ามาอยู่นี่ก็ได้สองเดือนแล้วมาอยู่นี่เนาะสองเดือนแล้ว บ่ทันได้กลับบ้านอีก คือขัดกระดาษทรายขัดให้เพิ่นแล้วก็เพิ่นก็สิทาสีเอาเองเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็สิเอาตัวเด็ดมาฝากเนาะ พยาวันเพิ่นฝันเพิ่นได้สามตัว ชุดก่อนนี่เพิ่นก็เข้าอยู่มื้ออื่นยังสิเอา สูตรเพิ่นสิเฮ็ดสูตรมื้ออื่นเนาะมื้อแลงนั่นล่ะ ก็ถ้าเอาสูตรนำเพิ่นมื้ออื่น มื้ออื่นเช้าที่เอานำเพิ่นให้ท่านผู้ชมชมเนาะ มื้อนี้ก็ตามความฝันเพิ่นซะกัน นี่เนาะครับ เก้าเจ็ดห้าเก้าห้าเจ็ดเนาะครับ ของพยาบาลงวดนี้เพิ่นฝัน แต่แต่สูตรของเพิ่นก็เข้าดีคือกันเนาะเพิ่นสิเฮ็ดได้ตัวใดมื้ออื่นยัง มาคอยติดตามนำกันเด้อครับเด้อมาติดตาม ติดตามว่าสูตรของเพิ่นสิเข้าอีกบ่งวดนี้ งวดบางหันก็เข้าอยู่เนาะครับงวดบางหันก็เข้าอยู่ งวดนี้ถ้ามาลุ้นนำกันอีกอันนี้ก็ความฝันเพิ่น ท่านผู้ชมเห็นเป็นเขาคันเข้ากันกับของท่านผู้ชมก็ ลุ้นหนักๆเด้อครับเด้อ ลุ้นนำกันกับเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็ให้มาตัวนี้เนาะ ตัวโชคลาภเพิ่นได้อยู่สุงวด ความฝันแน่ก็เฮ็ดสูตรแน่เพิ่นเฮ็ดเนาะ เพิ่นก็ได้ตามสูตรของเพิ่นก็เขาอยู่สุงวดเนาะครับสูตรของเพิ่น มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชมลงไปทางใต้อีก ไปส้ม พระเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่องเนาะยังอยู่องค์หนึ่งขัดท่านแล้วลงไปนี่ถ้าหากขัดบ่แล้วมื้อนี้ก็ มื้อเช้า มื้อเช้ายังสิขัดให้เพิ่นอีก ขัดแล้วก็ยังสิได้กลับบ้านเนาะ สององค์น้อยๆนี่ก็คือ ก็แล้วแล้ว แตงห้อยมดห้อยแมงเพิ่นว่าเป็นร้อยเป็นหู้เนาะ ห้อยมดห้อยแมง แตงหม่องใดบ่งามก็แตงให้คัดให้ หม่องนี้ก็ใส่ปูนนะครับ หม่องนี้ก็ใส่ปูน ใส่ไม้มันได้ซุ่มมันดำเนาะ บ่ทันได้แห้งคือหมู่ ครับมื้ออื่น เกี่ยวสูตรน้ำพยาวันอีกเนาะครับเนาะให้ติดตามต้องของว่านงานปั้นไปเรื่อยนะครับเด้อ ที่พาท่านผู้ชม ขอโชคลาภน้ำพยาวันอีกเพิ่นสิเฮ็ดสูตร ถ้าเบิ่งสูตรของเพิ่นสิเป็นตัวใดเนาะ มื้ออื่น พาท่านผู้ชมไป มาเอาน้ำเพิ่นเพิ่นก็สิมาวัดนี่คือเก่าหั่นล่ะมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเพิ่นก็สิมาวัดคือเก่าก็สิมาเอาน้ำเพิ่นอยู่นี่ล่ะ ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันเนาะ ที่พาท่านผู้ชมลงไปชม พระพุทธเจ้าปางเปิด โลกทรงเครื่องเนาะครับ มื้อนี้ก็คัด องค์น้อยๆสององค์อยู่แต่แค่แล้วก็ที่ลงไปพุ่นเนาะ ที่ลงไปตกแต่งอีก ทางพุ่นยังอยู่องค์หนึ่ง ถ้าหากบ่แล้วก็มื้อเช้าเฮ็ดแต่เช้าคงสิแล้วนะครับ แล้วแล้วก็ที่ย้ายไป กลับบ้านคือกันครับไปตั้งหลักอยู่บ้านคือกันเนาะ เพราะว่ายังอีกหกเจ็ดหม่องหกเจ็ดวัด ก็ที่ได้ย้ายไปวัดใดก่อนก็ไปตั้ง หลักก่อนเนาะ ครับศาลาน้อยของเมซี่ย่ามเพิ่นมา จำศีลย่ามวันศีลเนาะเข้าพรรษา หลายกุฏครับอยู่นี่ครับ พาท่านผู้ชมลงไปทางใต้อีกทีหนึ่งเนาะ ครับช่วงนี้ก็ลงมาฮอด ที่พาท่านผู้ชมส้มพระพุทธเจ้า ปางสะดุ้งม่านเนาะครับคือท่าสีทองแล้ว ดอกบัวกับสีทองเนาะ บางหันก็คัด พระพุทธเจ้าปางจักรพรรดิเนาะครับ ส้มน้ำกันครับ ครับช่วงนี้ก็ท่าสีทองเนาะครับองค์หนึ่ง องค์หนึ่งก็สีขาว พระพุทธเจ้าปางประท่านพรสีขาวเนาะครับ ทางนี้ก็คือปางสะดุ้งม่านก็ สีทอง ครับ พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่องก็ยังองค์หนึ่งเนาะครับขัดท่านได้แล้ว ขัดพอท่านแล้วเนาะ เดี๋ยวที่พาท่านผู้ชมไปส้มพระพุทธเจ้าปางประทานพรอีกทีหนึ่งเนาะ ครับนี่ก็คือ พระพุทธเจ้าปาง เปิดโลกทรงเครื่องเนาะครับ ขัดแล้วก็เหลือแต่ลงสี พระพุทธเจ้าปางประทานพรก็คือลงสีแท้แล้วเนาะครับสีแท้สีจริงเนาะ ขณะนี้ก็คือ แล้วนะครับสีเนาะลงสีแล้วแล้ว ครับเพิ่นทาสีแล้วเนาะสี ขาวสีแท้เนาะเพิ่นเอาสีขาวสีไข่มุก คือพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกทรงเครื่องนี่ก็ เดี๋ยวสีขาวคือกันเนาะ สีขาวคือกัน บ่ท่านทาสีเนาะครับห้องก็คัดแล้ว ครับอย่าลืมนะครับเด้อ ตัวเด็ดของ หวยวันหาเก้า เก้าเกตหาเก้าหาเกตเนาะเพิ่นได้ ความฝันของเพิ่นก็คือสูตรมืออื่นที่พาท่านผู้ชม เอาน้ำเพิ่นอีกสูตรสูตรของเพิ่นเนาะที่แม่นตัวใดก็ถ้ารุ่นน้ำกันเด้อครับเด้อ ถ้ารุ่นน้ำกันมืออื่น ติดตามคลิปของสังวาลงานปั้นไปเรื่อยเด้อครับเด้อ เมื่อนี้ก็ พาท่านผู้ชมลงมาส้ม พระพุทธเจ้า ปางเปิดโลกทรงเครื่องแล้วก็ พระพุทธเจ้าปางสะดุ้งม่าน พระพุทธเจ้าปาง ประทานพรเนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อผู้เข้ามาชมในส่องสังวาลงานปั้นเนาะ สุขโศกมันหมานวันที่สิบหกธันวาคมเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ